การปฏิบัติธรรมคือทำความดีอันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสรู้ยากที่ปุถุชนที่จะรู้ ต้องฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนธรรมะของพระพุทธเจ้าที่พระองค์เกิดขึ้นมาพระองค์ก็อบรม สร้างสมบารมีหลายแสนชาติจึงจะได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นคำสอนของพระเจ้า มีความจริงที่พระองค์ค้นพบมา เราปฏิบัติตามการปฏิบัติธรรมมีหลายอย่างคือนับตั้งแต่เรามีศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล237คือว่าการกระทำให้ตามรักษาศีลภาวนา หรือกระทำอุปถากอุปชายะอาจารย์อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรม รวมแล้วพระพุทธองค์ทรง ตรัสอานิสงส์แห่งการปฏิบัติธรรมนี้มีทั้ง10 อย่างหนึ่งเป็นมหากุศล สองเราได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท สามเป็นผู้รักษาพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าไว้สี่เป็นผู้ ยังพระศาสนาให้เจริญ ห้า ได้สะสมไว้ซึ่ง บุญเป็นสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้าหกเราบ่มีกรรมมีเวรเจ็ดเราอภัยโทษในสัตว์ทั้งหลายทุกจำพวกแปดเราก็ ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์นักปราชญ์ ที่ท่านได้ปฏิบัติมาแล้วเราก็ปฏิบัติตามก็เราจะกำจัดความยุ่งทั้งภายในและภายนอก10สร้างสมบัติทั้งสาม คือ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเราจะได้เสวยผล อันนี้ ผู้ใด การปฏิบัติธรรมพวกเราก็ทำความดีขอเสริมเล็กน้อย หนึ่งมหากุศลแม้แต่เราทำวัดสวดมนต์ เป็นมหากุศล เรานึกถึงตัวอย่างโคสะเทวบุตร เวลาสร้างเสียงประเด็น ทั้งยศ เพราะใช้เสียงนี้เป็นบูชาพุทธเจ้านี่เป็นมหากุศลมหากุศลนี้เกิดทั่วไป มหากุศลนี้กว้างขวางมากนะจะทำอะไรเป็นกุศล เป็นมหากุศลเท่านั้น ได้บุญไม่ได้ทำวัดสวดมนต์เป็นต้นสองชื่อว่าไม่ประมาทนะคือว่าเราอปมาเดนะสัมปเทถะเรากราบสติปัฏฐานเนี่ย เราชื่อว่าความไม่ประมาทรวมที่สติปัฏฐานการกราบ มีสติชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรมทุกอย่าง ชื่อเป็นผู้ไม่ประมาท ชีวิตเป็นสาระ นาทุกนาที สามยังพระสัทธรรมให้เจริญ พระสัทธรรมนั้นคือ ปริยัติสัทธรรมปฏิปติสัทธรรม ปฏิเวทสัทธรรมพระสัทธรรมของพระองค์ เราเชื่อว่าเราเป็นผู้รักษา พระสัทธรรม ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเราช่วยกันหอบอุ้มพุทธศาสนายัง พระสัทธรรมให้เจริญสี่เรายังพระศาสนาให้เจริญดังพระ อานนท์กับพระภัททิยะถามกันว่า พระศาสนาจะเสื่อมได้จะเจริญเพราะเหตุใด พระอานนท์ตอบ ว่าการที่พระศาสนาจะเสื่อมนั้นเพราะว่าห่างเหินในการเจริญวิปัสสนา แนวสติปัฏฐานทั้งสี่การที่พระพุทธศาสนา จะเจริญนั้นก็คือว่าเราทั้งหลายพุทธบริษัท เจริญวิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่ให้เจริญสติปัฏฐานสี่อันนี้พระสัทธรรมย่อมเจริญพระสัทธรรมเสื่อมเพราะว่าห่างเหินจากการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานในแนว สติปัฏฐานทั้งสี่ พระสัทธรรมจะเจริญเพราะว่าผู้ที่ไม่ห่างเหินผู้ที่เจริญ วิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่ พระสัทธรรมย่อมจะเจริญ นี่เป็นต้นห้าจะเป็นประโยชน์ในโลกนี้และโลกหน้าสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ธรรมจรีสุขังสติอัสมิง โลเกปรมิจะ การที่ ปฏิบัติเราปฏิบัติธรรมมีความสุขในชาตินี้ อัสมิงโลเกปรมิจะลาจากโลกนี้ไปแล้วแน่นอนอบายทุกขติไม่ได้ไปหกกรรมเวรทั้งหลาย เราจะไม่เจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ผ่อนไม่มีกรรมมีเวรอะไร เจ็ดเอา อภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติธรรมให้อภัยแก่คนทั้งหลายทั้งหมดให้สัตว์แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งหมด เราให้อภัยให้ทาน ให้อภัย อภัยทาน ทั้งท่านภายนอกท่านภายในทั้งหมด แปลเราได้ชื่อว่าเราได้ปฏิบัติตาม ร่องรอยแห่งนักปราชญ์ นั้นเอาครูบาอาจารย์ของเราที่เราครูบาอาจารย์เราเขาได้มาบวชแล้ว มีการทำวัดสวดมนต์มีการประเพณีอะไรต่างๆที่ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติมาเราก็ปฏิบัติตามบ่ เสียประเพณีทางครูบาอาจารย์ที่ทำไว้เราช่วยกันรักษาอย่างการสุมาครูบาอาจารย์เรา ออกพรรษาเข้าพรรษาสุมาอาจารย์ครูบาอาจารย์ ทำตามประเพณีร่องรอยครูบาอาจารย์เราก็ความวุ่นวายจิตใจทั้งภายใน และภายนอกกิเลสอันวุ่นวายในภายนอก ทั้งภายในของเราก็จะค่อยๆสงบ สว่างการที่เราอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราได้ปฏิบัติตามคำของพระพุทธเจ้าจึงมีความสงบทั้งภายในและภายนอก10เราสร้างสมบัติทั้ง สมบัติของเรามี มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานนั้นไม่พลาด มนุษย์สมบัติก็จะอยู่เกิดเป็นมนุษย์ที่ดีสวรรค์สมบัติตายไปแล้วอบายทั้งหมดไม่ได้ไปนิพพานสมบัติบุญบารมีของเรา มาเข้าสู่พระนิพพานเจ้า เหมือนดังพระพุทธเจ้าทั้งหลายและอัครสาวกปกติสาวกอสิริมหาสาวกและสาวกทั้งหลาย พระนิยเจ้าทั้งหลายท่านเข้าไปสู่มรรคผลนิพพานด้วยหนทางอันประเสริฐ คือสติปัฏฐานสี่เยนวะยันตินิพพานังพุทธเตสัญจสาวกา เอกเยเนนะมัคเคนะสติปัฏฐานสัญญินา พระพุทธเจ้าผู้พระองค์และพระคสาวกซ้ายขวา พระอรหันต์ทั้งหลายพระนิยเจ้าทั้งหลายได้ดำเนินไปแล้ว สู่มรรคผลนิพพานด้วยทางเส้นใด คือทางเส้นนี้แหละที่เราเดินไปนี่ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราทั้งหลาย ยังความเปลี่ยนให้มันเกิดขึ้น ต่อไปเราก็จะได้กลับสติปัฏฐาน แล้วก็เดินโยกมและนั่งสมาธิต่อไปนะบัดนี้